ไม่ต้องตามมานะทุกคน ถ่ายให้ดูแบบเฉยๆเนาะโอ้สุดยอด
ありがとうございます。
thank you เป็นร้านเล็กๆแถวบ้านแบบ local มากเลยนะดอมดอมมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่อง
どうもどうも。กินอยู่ดีครับ
กินยู ดีแน่ๆนะคะ วันนี้นะคะ มืดแบบนี้ ไม่มีอะไรเลยอ่ะคือวันนี้นะคะ
ไปกินข้าว
เราจะไปกินข้าวกัน แถวบ้านนั่นแหละ ก็เลยเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูแบบเป็นร้านเล็กๆแถวบ้านแบบ local มากเลยนะ เพื่อที่ทุกคนจะได้รู้ว่าแบบคนที่เขาอยู่อาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นจริงๆอ่ะคือเวลาไปกินเขาก็แบบไม่ได้เข้าเมืองไปชินจูกุอะไรตลอดเขาก็หากินกันแถวบ้านเนี่ยแหละ ก็เลยจะถ่ายให้ดูว่าถ้าแบบเป็นร้านแบบ local แถวบ้านที่อยู่อาศัยของคนญี่ปุ่นเขาเป็นยังไงนะคะ
ไม่
แต่ว่าร้านนี้แบบเดี๋ยวจะพาไปดู
สุดยอดจริงๆ
อันนี้แบบ local ของจริงนะ
โลคัลของจริง
ดูดิ ดูทางเดิน <laughs> คือต้องบอกก่อนว่าไม่ต้องตามมานะทุกคน ถ่ายให้ดูแบบเฉยๆเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างไกลจากสถานีนะคะ
เดินมา เดินมาจากสถานีก็ประมาณสี่สิบนาที
เราก็เดินจากบ้านเราก็ไกลไกลอยู่นะ
ถึงแล้ว
ร้านนี้ร้านนี้ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วร้านแบบร้านเล็กๆอะนี่ดูอะเดี๋ยวให้ดูตอนนี้เข้ามาในร้านแล้วนะคะ เมนูก็ด้วยความแบบท้องถิ่นเนาะ ก็จะเป็นเมนูภาษาญี่ปุ่นหมดเลย แต่จะไม่มีภาพเลยนะ แล้วก็เราจะต้องใช้เป็น feel แบบเขียนอะอันนี้เนี่ยจะเป็นเมนูปิ้งย่าง แล้วก็จะมีเมนูของทอดนิดหน่อย เดี๋ยวจะสั่งเมนูที่แบบกินประจำให้ดู แต่จะมีไฮไลท์
อันนี้ด้านซ้ายเป็นกลัวนะครับ
อันนี้จะเป็นชื่อเมนู ด้านซ้ายเป็นเกลือ อันนี้จะเป็นซอสนะคะเครื่องดื่มมาแล้วทุกคน ร้านนี้นะคะแบบ <laughs> แกดูไม่มีน้ำแข็งเลยสักก้อน คือจะเป็นสไตล์ของร้านเนี้ย คือแบบว่าโซดาอะไรเงี้ยเขาจะแบบจะเย็นมากใช่ปะแล้วเขาจะมีน้ำแข็งมาให้เราต่างหากถังหนึ่ง แล้วเจ้าของร้านก็จะบอกว่าถ้าใส่น้ำแข็งอ่ะ เครื่องดื่มของเราก็จะได้น้อยไง เขาก็เลยไม่ใส่น้ำแข็งมาให้ แล้วก็จะให้เราแบบเข้มๆแบบเนี้ยให้เรากินก่อน พอมันลดลงใช่ปะก็ค่อยเอาน้ำแข็งเนี่ย
โอเคหรือเปล่า
ไม่รู้เลยเอาลองใส่ไปก่อนนี่ลองกินอีกก่อนเค็มมากโอ้โหดูดิใส่น้ำแข็งไปสองก้อนนี่คือเต็มเลยนะคะ
ต้องกินอีก
จะเป็นสไตล์ของร้านนี้เลยด้วยความพอแบบเป็น local อะลูกค้าก็จะแบบคนญี่ปุ่นอะเนาะถ้าอะไรที่แบบมันดูไม่คุ้มอะไรเงี้ยลูกค้าก็จะแบบมันไม่คุ้มนะ
ไม่ใช่ปกติร้านนี้พิเศษ
แต่ร้านนี้พิเศษ แต่ไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกร้านนะร้านนี้พิเศษนะจะบอกด้วยนี่ทุกคนเวลาเข้ามาในร้านอิซากายะนะคะ ก็จะมีเหมือน service charge อะ เนี่ยเขาจะเรียกว่าโอโทชิแต่ว่าร้านนี้เนี่ยเขาจะคิดคนเราเท่าไหร่ว่าหกร้อยเยน
หกร้อยเยน
ก็ประมาณคนละร้อยห้าสิบนะพี่เจนะ
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทก็คือเป็นปกติจะมีทุกอิซากายะแต่ว่าร้านนี้จะได้อะไรบ้างหกร้อยเยน
ใช่ หกร้อยเยนก็มีโอโตชิแล้วก็น้ำแข็ง
เราจะได้นี้ มีโอโทชินะคะ น้ำแข็ง
แล้วก็น้ำน้ำชา
น้ำเปล่าน้ำชา
อืมด้วย
ที่เติมได้ไม่อั้น
ใช่ไม่อันนะครับ
แล้วก็น้ำแข็งด้วยนะนะได้มาเป็นถังอย่างนั้นเลยนะ
ใช่ถ้าหมดก็ให้อีกนะ
ให้อีกกี่ถังก็ได้โอ้โห สุดยอดคุ้มมากอ่ะคำปลายหน่อย
สุดยอด ไอ้ยอง
โอโทชินะคะทุกคนแต่ละวันเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะ
ใช่วันนี้เป็นโอเด้นนะครับ
เออวันนี้เป็นโอเด้งอู้ยดูแค่โอโทชิก็อิ่มแล้วจ้ะให้มาเนี่ยมีเต้าหู้แบบนี้นะคะแล้วก็จะมีคอนเนคุอันนี้ดีมากเลยนะ
อืม
อันนี้เนี่ยจะแบบว่าทำให้อิ่มเร็วแล้วก็แคลอรี่น้อยแล้วก็มีไฟเบอร์เยอะแล้วให้อย่างนี้มาแล้วเราจะสั่งอะไรกินวะ <laughs> กูอิ่มทำไงเนี่ยไม่ได้ตังค์แล้วมั้งเนี่ยร้านเนี้ยแล้วยังมีนี่เป็นเหมือนลูกชิ้นปลา เห็นมีลูกชิ้นปลานี้ด้วยนะคะแล้วก็จะมีหัวไชเท้าด้วยนะ โอ้
อร่อยไหม
หนาวๆแบบนี้อร่อยโอเด้งคือแบบเป็นอาหารที่กินตอนอากาศหนาวๆแบบเนี้ย
อืมอร่อย
มาแล้ว ไก่ย่างร้านนี้นะคะไก่ย่างจะแบบดังแล้วก็จะมีหนังไก่ทอดกิ๊กเป็นคนชอบกินหนังไก่ทอดมากเลยคือคนไทยก็จะมีอยู่แล้วเนาะญี่ปุ่นก็จะมีหลายๆร้านที่มีกิ๊กไปกินมาหมดแล้วกิ๊กสาบานการันตีสำหรับความรู้สึกของตัวเองคิดว่าหนังไก่ทอดร้านนี้คือ the best
อืมอร่อยสุด
อร่อย อร่อยแบบโทษโทษได้ยังไงแบบนี้วะอะไรเงี้ยอ่ะแต่ยังไม่มาเอานี้อันนี้ปิ้งย่างจากเมนูนี้นะคะอีกเมนูแบบเดี๋ยวนี้มันมีโปรแกรมอะไอ้ที่แบบดูได้แต่ว่าไม่มีราคาแต่สาบานได้เลยว่าร้านเนี้ยให้
อร่อยจริงๆประมาณยี่สิบบาทสามสิบบาทเอง
ใช่แต่แต่ร้านเนี้ยเห็นไม่มีราคาแบบเนี้ยไม่ต้องกลัวแพงนะยี่สิบบาทสามสิบบาทนะร้านนี้ถูกมากกินให้ตายกินจนอิ่มจนแบบกินไม่หมดก็แบบฮะถูกจังวะ
ひゃくえんとかにひゃくえん
หัวใจ อืม ดี ชอบเป็นแบบย่างเกลือ อันนี้คือตูดปะ ไอตูดไก่
えっと
ลดความอ้วนอยู่เนี่ย <laughs> ไม่มีทางเป็นไปได้เลย ถ้าดูเข้มมากเหลืองไม่ยุบเลย
ใช่ เพราะว่าต้องใส่น้ำแข็งก็เลย คือต้องทำให้เข้มข้น
เชื่อไหมว่ามาสิบรอบก็คือเข้มอย่างเงี้ยทุกครั้ง
ผมปกติสองแก้วก็เมาว่า
กิ๊กก็สองแก้วก็เมาเพราะกิ๊กปกติ ใช่ไหมพี่จิ <laughs> ทำไมอ่ะพูดดิก็เธอพูดหลังกล้องได้เธอพูดหน้ากล้องชัดๆไปเลย
ไม่ ยังไม่กิน
ไม่ยอมพูด
อันนี้ไก่กับกระเทียม
กระเทียม นี่ไก่ย่างกับกระเทียมดูบรรยากาศร้านดิ
อืม
โลคอลมาก
อร่อยมาก
ร้านนี้แบบบรรยากาศเหมือนเหมือนเราดูหนังญี่ปุ่นอะ
เนี่ย
แล้วเราจะเห็นอิซากายะแบบเนี้ยมันยังมีอยู่จริง
โลคอลจริงๆแต่ผมไม่ต้องมานะ
ๆไม่ต้องมามันไกลไม่อยากมาอย่ามาเชื่อไหมเชื่อได้เลยว่าคนดูช่องกินอยู่ดีก็โรคจิตอย่างหนึ่งบอกว่าไม่ต้องมาหรอกลำบากยากจะไป
มายากนะครับ
กูจะไปอยากลอง เห็นหลายคนแล้วนะ เตือนมาหลายคลิปแล้วนะพวกแกก็ไป บางคนบางร้านเข้าไม่ได้แต่ว่าร้านนี้คือถ้ามาได้จริงๆอ่ะก็เข้าได้ก็คือเดี๋ยวทิ้ง โลเคชั่น ไว้ให้แต่ว่าไม่ต้องมาหรอกแถวนี้มันไม่ได้มีอะไร เออมันแค่แบบใกล้บ้านฉันเฉยๆบ้านฉันก็ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวเข้าใจปะ
ไม่ใช่กลับบ้านด้วย
จริงๆมันก็ไม่ได้ใกล้นะเราก็เดินมายี่สิบนาทีอยู่นะ
ใช่ จะมายี่สิบนาที
ไม่ใกล้นะ มันไกลสถานีรถไฟเพราะฉะนั้น ดูไว้แบบเป็นประสบการณ์เฉยๆแต่ถ้าแบบพักแถว สถานีฮาจิโอจิอะไรเงี้ยหรือว่ามาเที่ยวแถวทาเกาอะไรเงี้ยก็ได้ อืมแต่อย่ามาเลยไกลอืมบอกขนาดนี้แล้ว อย่ารั้นเลย ผมว่าต้องมีคนมา บ๊ายบาย เค็มมาก
あなたน่าดีใจสิ
เค็มมากความจริงก็คือ เค็มมาก ชอบ ถ้าร้านไหนแบบมาอ่อนๆนะที่จะพูดคำว่าโคยเมะโอเนไงชิมัสโคยเมะแบบว่าเข้มๆโอเนไงชิมัสเหมือนกับว่าขอขอเข้มๆหน่อยนะคะอะไรประมาณเนี้ย
บางร้านทำให้ฟรีแต่บางร้านบวกหนึ่งร้อยเยน
เออใช่แกคนเมาทุกคนจะเข้าใจว่าสมมตินะเพิ่มตังค์นะหนึ่งร้อยเยนยี่สิบห้าบาทนะเพิ่มเพิ่มเลยเพิ่มเลยขอเข้มๆแต่นั่งกินโซดาทั้งคืนเดี๋ยวนั่งเลยไม่ไหว แต่ชอบมาร้านนี้เพราะอะไรป่ะ นี่
สั่งหนึ่งแก้วของมังกัน
สั่งหนึ่งแก้วเนี่ยนี่ใส่น้ำแข็งมาสามรอบแล้วเนี่ยเครื่องดื่มยังไม่หมดเลย
กินสองแก้วนะ
น้ำแข็งจ้าน้ำแข็งหมดไปครึ่งถัง
นี่
นี่ยังแก้วหนึ่งไหม นี่ยังแก้วหนึ่งนี่นี่เอาน้ำแข็งมาใส่เนี่ยนี่ยังแก้วแรกนะไม่ได้แก้วสองเลยนะแต่มิจิเหมือนจะหมด มิจิยังเต็มแก้วกิ๊กยังเต็มแก้วเลยนะ
โดยมันช้า
ใครดื่มช้า ทุกคนได้ยินปะ กิ๊กดื่มช้านั่นหมายความว่า มิจิเป็นคนดื่มเร็ว เอ้ ไอ้ที่พวกไอ้ที่พวกแกเขียนว่าฉันแบบเป็นผู้หญิงแบบขี้มงขี้เมาอ่ะแกไปลบคอมเมนต์นั้นเลยนะใครที่เขียนแบบนั้นอะไม่จริงเลย
เกลเร็วเร็วนะครับ กำลังอาหารมากำลังอาหารมา
อาหารกำลังจะมาจ้ะโอเคจ้ะ
ちょっとไม่จุดบอกก่อนนะครับว่าสั่ง
ว่า
ร้านนี้สั่งอาหารปกติแล้วก็สั่งเครื่องดื่มได้
เออ อาหารของร้านนี้จะสั่งแบบครึ่งหนึ่งหรือว่าสั่งแบบไซส์ปกติ
ไม่ใช่ เพราะว่าใครใจดี
ใช่แต่ไซส์ปกติแกกินไม่หมดเลย
สองคนกินไม่ได้นะครับ
ต้องสั่งครึ่งเดียวนะ
ใช่
เคยกินแบบ สั่งมาสี่อย่างกินไม่หมดกินยังไงก็กินไม่หมด
ใช่ เมื่อกี้สั่งไก่ทอดเครื่องหนึ่ง
ไก่ทอดครึ่งหนึ่ง
สามร้อยเยนนะครับ
เจ็ดสิบห้าบาทครึ่งหนึ่งเดี๋ยวมาดูกัน
ถ้าเครื่องหนึ่งสามร้อยเยน เป็นยังไงนะ
มาแล้วจ้า
すいません、ありがとうございます。
อันนี้ครึ่งหนึ่งเหรอ
เครื่องหนึ่ง
ก็พูน <laughs> ครึ่งตรงไหนวะ นี่พูนจานเหมือนเดิมเนี่ย แกคิดดูนะว่าอันนี้คือครึ่งหนึ่ง ถ้าเป็นไซส์ปกตินี่คือมาอย่างนี้เลยเนาะ
ใช่สองเท่านะครับสองเท่า
มาอย่างนี้เลยเนาะ มาอย่างนี้เลยนะ
สองคนกินไม่ได้
นี่เยอะมากเลยชิ้นใหญ่มาก
มาก
ดูชิ้นหนึ่งแบบทุกคนดูเอาเทียบกับมือเองนะ
ให้อยู่
นี่ ชิ้นครึ่งมือเองเลยนะชิ้นใหญ่มากอะ อืม
อืม
ไง มาแล้วจ้ามักกะโรนีสลัดทุกคน นัวมากแกดู แกดูมักกะโรนีแล้วดูแบบดูนี่ ดูนี่ ดูเครื่อง ทุกอย่างแบบนัวมาก
ใช่อัน
อันนี้ครึ่งหนึ่งเลยเนี่ย
เครื่องหนึ่งอันนี้ก็สามร้อยเยนเจ็ดสิบห้าบาท
อันนี้เจ็ดสิบห้าบาทแต่นี่คือเต็มจานครึ่งยังไงวะ
ถูกมาก ใช่ อื
อืม
ม
อันนี้นี่คือแบบมิจิสั่งทุกรอบเลยนะ
อืม
มักกะโรนีสลัดที่นี่อร่อย
อร่อย
นัวมาก โอ้โหยุ่งว่ะหามีโทรศัพท์มาแล้ว มาดูอันนี้นี่คือแบบเป็นสาเกนะคะจะวางแบบนี้เลยอันนั้นก็จะเป็นเมนูนะอ่านไม่ได้ปล่อยมันไป สั่งสั่งไปให้พูดคำว่าโอซุซุเมะวะพอ
ไม่ต้อง
เอาไม่ต้องเหรอ
ต้องเกี่ยง
อ๋อเดี๋ยวเราเขียนเดี๋ยวเราเขียนตามนี้นะ
ใช่
เราเขียนตามนี้
อธิบายให้
เนี่ยเดี๋ยวเขียนชื่อเมนูไว้ให้มิจิเขียนนะ
อืมแค่ให้ดีกว่า
เออ แล้วก็ที่ร้านนะคะทุกคนจะเป็นเคาน์เตอร์แบบนี้นั่งได้ประมาณสี่คนแล้วก็ตรงนี้อัดกันเต็มที่ก็ก็สี่คนละ
ไม่ต้องมาลำบากอร่อยแต่ไม่ต้องมา
อร่อยถูกดีมีความแบบ local เข้าถึงญี่ปุ่นดีทุกอย่างแต่ไม่ต้องมานะวันไหนฉันมาแล้วฉันเจอพวกแกนี่คือฉันแบบ กินมาทำไม
ผมบอกกิ๊กต้องแต่งหน้าด้วยจะเป็นไม่ได้นะ
ล้ำ ล้ำเอาจริงๆบ้านฉันเรียกไก่เนาะแบบนี้เนาะอิมิจิบอกว่าถ้าทุกคนมาต่อไปกิ๊กมาร้านนี้กิ๊กก็จะต้องแต่งหน้า ปกติกิ๊กมากิ๊กจะแบบไม่แต่งหน้านะมาแบบหน้าสดๆเลยนะถ้าทุกคนมาเยอะอย่างเงี้ยกิ๊กก็ต้องแบบมาเวลามาทีก็ต้องคิดว่าเฮ้ยจะเจอคนไทยเปล่าวะอะไรเงี้ย ปากมันร้ายจริงๆนะ มันเป็นผู้ชายจริงป่าวะ ทุกคนคิดว่าไงคอมเมนต์มาดิ ฉันเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าอิมิจิเป็นผู้ชายจริงๆหรือเปล่าปากมันดีเหลือเกิน
คุณลุงบอกว่า โอโตชิโอกาวาริได้
โอ้สุดยอด
ありがとうございます。
thank you
おでん一つ食べる？
あ、大丈夫です。
大丈夫です大丈夫ですはいありがとうございます
はい、ありがとうございます。
食べなきゃ。
<laughs>
ใจดีจังวะ
ใจดีจัง
เอากินนี่ลองดื่มดิค่อยๆนะเดี๋ยวหก โอ้ยกินต้องแบบมีสตินะร้านเนี้ย เค็มป่ะ
เค็มมาก
โอ้โห พอใส่น้ำแข็งไปสภาพนี้เลยทุกคน โอโตชิเมื่อกี้จำได้ว่าที่เป็นโอเด้งอะ ปกติถ้าเป็นร้านอื่นก็คือแบบว่าเขาจะมาให้ครั้งเดียวเนาะ
ใช่
ตอนคุณลุงเดินมาแล้วทุกคนแบบเอาโอเด้งอีกปะ คือแบบไม่คิดตังค์เพิ่มนะแต่ให้กินฟรี
ใช่
แล้วแบบเราก็บอกไม่เป็นไรค่ะแล้วก็คือคิดในใจทุกครั้งว่าเอ๊ะเขาจะให้เรากินฟรีเขาไม่กะว่าจะเอาตังค์จากเราเลยเหรอวะ
แต่ปกตินะคือเรื่องใจดีก็เลยให้ผลไม้ให้ผักดองหลายๆอย่าง
ใช
ใช่
่
ถ้าลูกค้าน้อยมาอยู่ก็อันนี้กินไหมอันนี้กินไหมไม่กินตังเลย
เออ คือถ้าวันไหนแบบ ว่างนะทุกคนจะเป็น feel แบบ วันนี้ได้นี้มากินผลไม้ไหม กินผักดองไหม กินอันนี้ไหมเราไม่คิดตังค์เลยนะคือไม่คิดจริงๆอะไรที่แบบแกเดินออกมาแล้วแบบมาส่งให้เรานั่นคือแกให้เราแกไม่คิดตังค์ นั่นคือแบบเป็นเสน่ห์ของคุณลุงเลยอะแล้วเมื่อก่อนนะเขาจะมีพนักงานสองคนแต่ว่าตอนนี้ไม่มีพนักงานแล้วเหลือแค่คุณลุงคุณป้าแล้วก็จะมีแบบน่าจะเป็นพนักงานใหม่เนาะ
เนี่ยมาช่วย
ที่เป็นแบบคุณป้าเหมือนมาช่วยเฉยๆอะไรเงี้ยคุณลุงก็เลยยุ่งเพราะแกจะต้องแบบทำอาหารเองเมื่อก่อนแกไม่ได้ทำเองนะแกให้ลูกน้องทำแกก็นั่งกินเหล้า
<laughs>
<laughs> ไม่เด็กนั่งดื่มเก๊กฮวยบูดแล้วก็คุยกับเราอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้แกก็แบบทำอะไรอย่างเงี้ยแกน่ารักมากแต่แกไม่ต้องมากันนะย้ำแล้วนะไม่ต้องมาลำบากลำบนมาแถวนี้ไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องมา สักวันก็ต้องมาเจอใครซะบ้างละดูทรงแล้วเนี่ย ผู้ติดตามกินอยู่ดีก็แปลกๆพอบอกลำบากไม่ดีอย่ามา มา อืมเอาชน
ยังไม่แต่แต่กินแล้ว
อะไร หนังไก่ มาแล้วทุกคนหนังไก่ทอด จริงๆกินไปแล้วแหละ
กินแล้ว
อันนี้เป็นไซส์ปกติ ร้อยยี่สิบบาท มองไม่เห็นเนาะ ใหญ่กว่าหน้าฉันอีก <laughs> จานใหญ่มากบอกเลยว่าจานใหญ่มากแล้วหนังไก่ทอดที่นี่นะคะเขาทอดมาแบบเอาอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
โอ้ปักแมว
แล้วเขาจะมีน้ำจิ้มนี้จะดูนี่ น้ำจิ้มจะเป็นซอสแบบ หวานๆอ่ะ
มามาเปรี้ยวเปรี้ยวแล้วก็
อร่อย อืมฟังเสียง อู้
อุ้ย ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน
สุดยอด เป็นหนังไก่ทอดที่ เข้ากันกับเก๊กฮวยบูด คืออย่างนี้ เขาจะหั่นหนังอะหนังไก่ชิ้นใหญ่แล้วก็คลุกแป้งนิดหน่อยบางๆนะแต่ว่าวิธีการทอดของเขาคือแบบว่าเขาลีนไขมันแบบออกหมดเลยนะ
เนี่ย
จนมันเหลือแต่ความกรอบอย่างเดียวอะเราจะกินไปเนี่ยเราจะไม่ได้สัมผัสถึงความมันเลย
ขอบขอบ
แต่อ้วนมึงกูไม่ได้บอกว่าไม่อ้วนอ้วนอ้วนแน่นอนดูดูนี่ การที่แบบจะทอดให้เหลือชิ้นเท่านี้คือหนังไก่จะต้องแบบชิ้นใหญ่มากนะ
ลำบาก อุ้ย
แล้วก็
กินไม่หยุดกินไม่หยุด
อร่อย เลิศแสบตามาก เมนูหัวหอมสลัดแสบตามาก จานใหญ่มากใหญ่ใหญ่เท่าหน้าเลยอ่ะแล้วแบบหัวหอมแล้วคุณลุงบอกว่าเมนูนี้ทำยากอืมเข้าใจแหละกว่าจะซอยได้เต็มจานขนาดนี้เขาคงคิดมึงอย่าสั่งบ่อย แต่แสบตามากเป็นหัวหอมสดมากับไข่ดิบ
อันนี้หนึ่งจานนะหนึ่งจาน
อันนี้คือหนึ่งจานมาไข่ดิบไข่ดิบน่าจะเอาสามลูกนะถ้าหัวหอมถ้าหัวหอม เยอะขนาดนี้มันจะพอเหรอเนี่ยจริงๆโหดูเขาก็ซอยมาเมื่อกี้หัวหอมน่าจะสักห้าหัวได้ไหมคะเนี่ย อือไม่ต้องถามเลยแสบตามากมึงจะกินยังไงเนี่ย อืม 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 อืมโอ้ หอมแบบสดมีความซิมเพิลแต่ว่าอร่อยแต่แสบตามาก
ใส่ปงซือ กินหอม สุเกียว เยโรกะ
หัวหอมห้าลูกดูทรงแล้ว สามลูกอ่ะน้อยๆก็สามลูกอ่ะ จานใหญ่
สองเลย
ของลูกเหรอไม่รู้อ่ะแต่เยอะมาก
เยอะมาก
เช็คบิลแล้วเท่าไหร่จริง
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ
กินแทบตายนี่แบบเดินกลับบ้านไม่รู้ว่าจะถึงกี่โมง พันสอง ถูกจัดห้าพันห้าร้อยห้าสิบเยน
โอつりมาแล้ว
อิ่มจนกินไม่หมดดู
はい
หนังไก่ก็เหลือนี่ก็เหลือไม่ไหวแล้วจ้า
はいはい、ありがとうございます。ごちそうさまです。
โอเค ไม่จีร้านนี้ชื่อว่าอะไร
ไม่บอก
ร้านชื่อ
ไม่บอก นะทุกคนไม่ไม่ต้องมาก็ได้มาลำบากแต่อร่อยนะ
รีวิวเหี้ยอะไรวะ ไม่บอกไปดู โลเคชั่น ข้างล่างนะ ร้านอยู่ตรงข้ามกับซูเปอร์มาร์เก็ตกลับบ้านแล้วไม่ไหวอิ่มว่า ไม่ไหว ไม่ไหวอ่ะ
บ๊ายบาย
จะไม่บอกจริงเหรอ
ติด